สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับช่องอยู่เฮือนเลี้ยงไก่ของตาแว่นคนเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่เฮือน ไอ้มัด ข้านซอยสั่งตุ้ยเพิ่นมื้อนี้
อ้าวสบายดีพี่น้อง
อ่า สั่งตุ้ยเพิ่นมามื้อนี้
มา แต่ละมื้อก็ไปเฮ็ดเวียกบ้าน
เพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดเวียก ปกติสั่งตุ้ยเพิ่นโอ้ยเพิ่นเป็นไปเฮ็ดเวียก ไอ้
เวียกรวม
บ้าน เฮ็ดส่วนรวม เพิ่นบ่ได้ปาได้ เพิ่น เรื่องงานส่วนรวมเพิ่นไป
มันก็ขอทางบ้านมาเฮ็ดเวียกส่วนโต
วันนี้เพิ่นก็เลยว่างเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดเวียกนี่ ซอยตาแว่น
แม่น
ตาแว่นก็อยู่หม่องเก่าพี่น้อง
หมุงเก่าหมุงได้หมุงเก่าเพื่อน
หม่องเก่าก็อยู่เฮือน
เพื่อนตะแว่น
เฮือนตาแว่นพี่น้อง
หมุงเก่า
เลยซอยมัดท่าน ซอยสั่งตุ้ย
แม่นพี่น้องข้าวให้มันแล้ว
สั่งตุ้ยก็ไปเฮ็ดเวียกไอ้ หมู่บ้านเฮ็ดเวียกไอ้
เวียกรวม
เวียกเวียกร่วม
ในวัด
ในวัดไอ้แหละเฮ็ดเฮ็ดศาลาวัดแม่นบ่
เอ่อเห็ดหัวแจก
อ๋อเฮ็ดหัวแจก
หัวแจกใหม่
ใหม่เนาะ
แม่น เขาพัฒนา
พัฒนาวัดเนาะ
พัฒนาบ้านบ่ พัฒนาวัด พัฒนาเรื่อยๆ
ทีละ เฮ็ด
โครงการในระยะยาวพี่น้องเอ้ย
ตัก ตักแดดตักแดด
ตากแดด ธรรมชาติ อุณหภูมิเท่าไหร่วะตอนนี้นะ
ธรรมชาติ
บ่ไหว
จากตัวที่เพิ่นเลย
บ่ได้ว่าอุณหภูมิ มันแดดได้ดี บ่ได้ไปเอาน้ำให้ไก่บ่
บ่มื้อนี้ยังยัง
ยังยังซอยก่อนเอาซอยก่อนจักบึดหนึง
ใช่ใช่ใช่สั่ง สั่งตุ้ยเพิ่นเนาะอืม
จักบึดหนึงก่อน
อืม
ไก่ห้อยเอิ้นหาเจ้าของแล้วบ่จักว้ายตะเวนตะเวนตะเวน
แต่แว่นก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปหยังดอกบ่ได้ ค่อยได้ไปไส
แบบธรรมชาติบ่
เอออยู่กับธรรมชาตินี่แหละอยู่บ้านแบบบ้านนอกนี่แหละพี่น้อง
บ้านนอกไปบ้าน บ้านชนบทบ่คือห่างไกลซอกหลีก กันห่างไกลซอกหลีกนี่ถือว่าอยู่ภูอยู่ผาอยู่ป่าอยู่ดงหมดเลย
อันนี้ก็ไก่อยู่ได้ไก่หมูเติบอยู่ได้นี่ก็ได้
<laughs> แสดงว่าอยู่ซอกหลีก
อืม อยู่ซอกเลยได้นี่
โธ่บ้านไกลคนเนี่ยเนาะ
ไก่คน
แม่น
ไก่คนอยู่ทำอยู่ผู้เดียวพี่น้องอยู่เฮือนผู้เดียวอีก
ลูกเมียกับบ่มี
เมียก็บ่มี
ลูกเมียมีแต่บ่ได้อยู่นำ โอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้น่ะเงินคำกับบ่มีเฮ็ดนี่แหละสิไปขายไก่ ไก่ก็ติดต่อลูกค้าพ่อค้าไก่นั่น สามเจ้าแหละยังบ่เห็นอยู่สวยเขาสวยเขาเลย
ยังบ่มาอยู่ติ
ไก่ก็บ่หลายดอกสิบปลายกว่ากิโลนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าสิพอได้ซื้อท่อ ท่อส้วมเพิ่นนั่นแล้ว ยังบ่มาอยู่ว่าเนี่ยเพิ่นเลยชวนเปลี่ยนเกมไปหานำพ่อค้าว่าซั่น ว่าบ่ไปแล้วสร้างตัวเองก็อยากให้มันได้หน้าเวียกพี่น้องเอ้ย ตายเจ้าของเฮือนเพิ่นมีแผนเปลี่ยนไปอีกแล้ว ก็สิโจะไว้ซะก่อนแล้วทางนี้ก็ได้ สิไปนำพ่อค้าแล้วจักอยู่ทางใดแหละ พ่อค้านี่ก็ได้ พ่อค้าก็จักอยู่ทางไหนน้อย
จัก
จักเลย สิตัดเล็กนี่ได้บ่นี่นะ
ฮะ
สิตัดเล็กนี่ใกล้ๆ หากล้องเลย
ตายเลยแล้วเป็นหยัง
ตัดเลยบ่อ่ะ
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย
เฮ็ดเวียกในแดด
บ่ได้ฮ้อนหน่อยบ่ฮ้อนหลายบ่
หลายหลาย
หลาย ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยบ่ได้ฮ้อนหน่อย แดดเป็นสียังไง
<laughs>
อ้อย บ่ฮู้จักแดดเป็นสีหยังติ
โอ้โหเลย
อ้ายแดดก็เป็นสีฮ้อนๆใช่ล่ะวะ
เสียงอ๋อ แม่นแล้วโอ้ยเนาะ
อ่ามันบ่มีสีมีหยังเด้อ แดดก็สีฮ้อน
แดดก็สิฮ้อนๆแหล้
เออ
โอ้ยกะแว่น
เฮ้ยตอบก็บ่ถูกเนาะ
อ่ะ
ก็เขาว่าให้ตอบอวิโก้ละเว้นเนาะ
นี่แล้วบ่ได้น้ำขาวดอก
บ่ได้นำเขาเลยแดดเป็นสีหยังว่าซั่น แดดก็เป็นสีฮ้อนๆซั่นน่ะ วันที่ได้พาพี่น้องไปกินข้าวปลาอยู่ก็บ่ได้ไปเทื่อเนาะ
อืมบ่ว่างเนาะ
ข้าแต่เฮ็ดเวียก บ่ว่างอีกจักเทื่อ จักมื้อจักมื้อ จักมื้อได้ไปแท้ มันสิไปตอนยามใดจักจั่นเบิดวะ
มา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 พัก พักพี่น้องพัก พักกินเพอก่อน ไปครับเพอมาให้ช่างตุ้ยเพิ่นกิน มื้อนี้ ไอ้บ่มีไอ้ ฮอตไม่ดู ตะเกียบ ไม่ดูก็บ่ได้ใส่ให้แม่ค้าโอ้ย เลี้ยวเท่านั้น แซ่บอยู่ไหมเนาะ เพื่อยามเตียง หมู่ว่าสิหาหยังเพิ่นสู่ช่างตุ้ยเพิ่นกินเนี่ยอยู่ผู้เดียวบ่มีคนได้เฮ็ด แซ่บแซ่บ เฮ้ย มันแม่ ฮะ บ่
เดี๋ยวว่าเอาติดตั้งเป็นเขาเคยจบลิงเท่าลิงกันนะ
ไปเบิ่งติล่ะ โทรทัศน์ก็เบิ่งบ่ได้พี่น้องสองมื้อแหละตั้งแต่ฝนตกมา
ผ่าผ่าบ่
สัญญาณหายเลย หัวจานครับ มาพี่น้องมากินส้มมา
ใช่
นี่แหละนี่นี่นี่
ป้าทีโทเดี๋ยวลากมือก่อน
ส้มมะม่วง สองหน่วยพี่น้อง
บ่ได้หลาย
อยู่ กันสองคน กินแบบ กินเพอแล้วเลยกันกินส้มบาดนี่ มีดหามีดก่อน
อ่ะมาเด้อพี่น้องบ้านนี้มากินสมในเวลาเลยได้สั่งตุ้ยเหี่ยวสมซะละ
นี่กินส้มตุ้ยเพิ่นอยาก
แมน
จัดให้
เขาบอกกินนี่มีแต่อยากนอนอย่างเดียวมันแดด
แดด
โอ้ยมันต้อง อันนี้อันนี้คือตอนปลาแดกพี่น้อง ว่าซั่น
นะฮะกินแบบกินแบบอันนั้นเลยแหละ
เว้ยมึงก็น่า
เอามองกินมองเฮ็ดเวียกพี่น้อง
บ่ต้องใส่หรอกมัน
กัดเลยบ่
อุ้ยมันบ่ทันใจมันบ่แซ่บเบิ่งแก้วนี่เบิ่งได้พี่น้องอุ้ยควายตู้ก็มีเว้ยอ๋อ
กินตากแดด
จะแม่นได้อารมณ์
กินตากแดดเลย จังซี่เขาเรียกว่า
มักม่วงนี่กับมักม่วงอ๊อกล่องพี่น้องเลยสมโคตรสมเลย
สู้ สู้เต็มที่เลยแดดกับบ่ย่าน
แก้วจนยังหัก มันเข่าแกนเลยพี่น้องเลย คุยตอนประแดกจะได้ตีกันแล้วมีตอนเดียวหนึ่ง
โอ้ สวงเลย
แบบนี้แหละพี่น้องอย่างๆกันเนาะ
กัดกันวันนี้เจ็บเลยฮะเนาะ
กัดกันนี่นะ เป็นยังคือกัดกัน
งานเยอะเลย
ญาติกันกิน
งานกันกินแล้ว
เกลือบ่ทันเวลา บ่จักไก่จักหมาจักคนโอ้ มันบ่มีเวลานี่พี่น้องเอ้ยตะแว่นน่ะบ่มีเวลาเจ้าน้อยไก่เจ้าน้อยมาเฮ็ดน้ำสร้างตุ้ย เจ้าน้อยไปเอาน้ำเจ้าน้อยไปหั่นไปนี่โอ้ หมาเพิ่นจนบ่ได้กินข้าวไปเกลือตรงไหนนี่กัดกันว่าซั่น ใช่
ไป
ขาเดี่ยงเลย
ฮอด มาสั่งตุ้ยเพิ่น ตากแดดกินตากแดดเลย
กินตากแดดเลย
สู้ แบบ
คันบ่ตากแดดก็ยันบ่ทันตะแว่นพี่น้องเอ้ยมะม่วงก็สองหน่วยนึง
สมแห้ง
สมขนาดเลยมื้อหน้าจะพาไปกินอยู่ต้นมัน
สมเลยอืม
เนาะ
สมมา
สั่นปุลงมาเลยนั่งกินรถ กินแบบของสดแล้วสั่น สำนี้ก็สดโยมันหักแก่มาอันนี้อันนั้นมันหล่นปุ บ่ทันเฒ่าก็แก่เนาะ
จังซี่แหละอยู่กับสั่งตัวเอง ม่วนซื่นพี่น้อง
แมน
ยังหัวเช้า
เอาแบบธรรมชาติ ให้ก็อยู่กับไก่เนาะแต่แม่น กับปลาแดกพี่น้องไอ้ปลาแดกก็
อันนี้
อันคือ
อันนี้จังซี่แหละ
คือปลาแดกของอันนี้นั่นปลายังไงนะ
ครับ
อืม
จีกเป็นตอนนี่
เป็นตอนพี่น้องเอ้ย
แทบแทบ
แต่ก้างมันเนี่ยออกอย่ามันปากคอ
ยอดสุดยอด
พูดนัว ปลาแดกของไงเนี่ย แม่นเลย
ไปแต่ของ
ผู้ใดมีของพี่น้องไอ้ของขึ้นแล้วกินปลาแดกเลยนะมันจึงลง <laughs> บุเห็นว่าที่เขาว่า สักลายเต็มโตมีของมันย่ำห้อนร้อยโลดว่าซั่น โดดลงน้ำของโลดเบิด มันห้อน อยู่ได้อันใกล้ของ
เทขั้นนี่เทขั้นเทขั้นเฮือนกล้วย
ไปเทื่อละหน่อยพี่น้องเอ้ย
เอาให้มา
ตาแว่นว่าไปเทื่อละหน่อยโครงการในระยะยาว สิบปีแล้วบ่เนาะ คันว่ารายได้ก็ การเลี้ยงไก่ขายไก่ขายไก่มื้อละห้าหกสิบพันกีบ อ่า อ่ามื้อนี้ขายไก่ซื้อปูนมา มื้ออื่นนี่สิขายอีกจักสองสามตัวซื้อแป๊บมาเฮ็ดท่อของส้วมพี่น้องเอ้ย อ่า จึงเอิ้นว่าโครงการในระยะยาว
ไปทีละนิดทีละนิด
ตะแว่นเพิ่นว่าอ๋อ เพราะว่ารายได้บ่มีมีแต่รายเสียพี่น้องจักสิเฮ็ดหยังมื้ออื่นก็สิไปหาขี้ซี่
แล้วโคก
<laughs> รู้จักขี้ซี่อยู่บ่ บ่พี่น้องอยู่รู้จักขี้ซี่อยู่บ่
จังว่านะ
จังว่าสักมื้อหนึ่งสิได้ไปนำ
แม่น ไปหาบินต้นเอาขี้ซี่
อืมก็ขาย
ขาย
ไปซื้อลวด
ช่วงนี้คือยังไม่ได้ไปไสเนาะช่างตุ้ยเพิ่นก็ยังยากเวียก ยังเวียก
แม่น เวียกบ้านเนี่ย
เวียกเออเวียกบ้านร่วม
ญาติเวลามาเฮ็ดของตัวเอง นำเฮ็ดเวียกบ้านนำพี่น้องเอ้ยมันโลด หน้างานโลดบ่คืบหน้าเอาบัดใดก็มีแต่ มัดเล็กมัดเล็กอยู่ <laughs> ยังบ่แล้วอยู่ ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย สิไปห้องห้องน้ำก่อนบาดนี่
สิเบิด ของน้ำยังไม่ได้เลย
ได้บ่
เอามา โอ้สมแห้ง
สมเลีย
เอาพี่น้องขอจบคลิปแค่นี้เนาะแบบกินสมแบบ
ไว้แล้ว
สมสมแห้ง
ผมแห้ง
อืมเอาเรื่องเพื่อให้ท่านผู้ชมและพี่น้องน้ำลายแตกน้ำ น้ำเที่ยงเที่ยงบ๊ายบาย สบายดี บ๊ายบาย อยู่เฮือนแรงไกลพี่น้อง